สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 5 ธันวาคม คุณได้ Ace of Swords กลับหัวส่วนเขาได้เด็กถือดาบกลับหัวนะคะ เป็นไพ่ดาบทั้งคู่แล้วก็ขึ้นมากลับหัววันนี้นะคะสำหรับคนมีคู่เนี่ยระวังเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ มีโอกาสจะได้เถียงกันนะอาจจะเป็นความหงุดหงิดที่เกิดจากเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆ ที่คาดหวัง หรือว่ารอคอยข่าวดีอะไรต่างๆ มันยังมาไม่ถึงนะคะ ส่วนแฟนเนี่ยได้เด็กถือดาบกลับหัวก็คือช่วงนี้ก็คิดลบเหมือนกันนะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาทำให้รบกวนจิตใจเขาเขาก็หงุดหงิดง่าย ดังนั้นเนี่ยหลีกเลี่ยงดีกว่าการพูดคุยเรื่องซีเรียสมีไพ่ Wait ขึ้นมาด้วย อย่างไรก็ตามมี it is safe for you to love นะคะ ซึ่งก็แปลว่าเส้นทางรักเส้นทางนี้ยังปลอดภัยอยู่ เพียงแต่ในช่วงนี้ก็งดการปะทะกันนะคะ ความสัมพันธ์ก็จะได้คงอยู่ได้นะคะ แบบราบรื่น ส่วนคนโสดวันนี้ไม่แนะนำให้ไปสานต่อความสัมพันธ์กับใครนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาคุยแล้วอ่ะมีโอกาสจะทะเลาะกันได้นะคะ ต้องให้เวลากันก่อนนะคะ แล้วก็ไพ่ It is safe for you to love เนี่ยแปลว่า ถึงจะบอกว่าวันนี้ไม่เหมาะที่จะมีแฟน แต่ว่าไม่ได้แปลว่าอนาคตเนี่ยให้ปิดใจตลอดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีคนที่เหมาะกับเราเข้ามาเองนะ